เลย สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกปลาเล็กช่องนี้ครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับนักกอล์ฟครับผมก็ วันนี้ ไม่ได้ไปคลองหกนะครับตอนนี้คลองหกน้ำแห้งมาก <laughs> เราก็เลยไม่มีที่จะไปก็เลยมาคลองระพีพัฒน์ อ่าอยู่ช่วงคลองปากคลองเก้าครับผมก็เช่นเคยครับผมมากับนู่น น้าแมวครับผม
บอกตรงว่าไม่มีที่ไปจริงๆรอบนี้น้ำแห้งทุกคลองเลยนะครับก็เลย
เออ
กลับมาตายรัง
ของเราพิพัฒน์
คลองระพีพัฒน์บ้านเรา
อ่า
ก็ยังไงเดี๋ยว ติดตามรับชมคลิปกันนะครับว่าวันนี้เราสองคนจะ มีปลาขาวไปทำลาบกินไหมครับวันนี้
ใช่ วันนี้มาหาปลาลาบครับผมวันนี้
ครับผม
ก็ วันนี้มา หา สายขาวครับไปลาบ ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากที่ไปล่าปลานิลไล่ล่าปลานิลกันซะ โห ของก็แตกซะเลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสายขาวครับวันนี้ก็มาลงคลองระพีพัฒน์ครับผม นี่ครับลงเบ็ดไปแล้ว นี่ครับน้าแมวก็อยู่ฝั่งโน้น เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับวันนี้ นี่ครับสภาพหมายก็ประมาณนี้ เอาล่มมากางกันเลยเพราะว่าขึ้นไปข้างบนอ่ะมันเดินขึ้นเดินลงมันสูงครับเร็วล่มมากางกันเลยเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลย
โอ้ตัวสวย
มังโอ้โหมังตัวสวยๆอย่างนั้นเลยครับนี่ สวยงามครับผม คันนี้ไม่รู้ว่าปลากินหรือว่าหญ้าพาไป คันนี้ก็ต่อย ปลากินคันนี้ กำมังครับผมอีกแต้มครับ นี่ สวยเลยครับผมนี่ สวยงามครับผม
ดูนิดหน่อยนิดหน่อยนะ
นี่ครับอันนี้คืออุปสรรคของเรา นี่ จะมีติดสายเอ็นติดอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตอนแรกผมตีข้ามไปฝั่งโน้น แนวโน้นกับน้าแมวก็เลยเปลี่ยนใจมาตีลงกลางของน้าแมวยกปลาขึ้นมาโชว์อยู่ ก็ส่วน เหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็ เป็นเหยื่อมาตกปลาเช่นเคยครับแต่ว่าเอามาผ่า เอาไผ่เขียวขนมปังไผ่เขียวมาผ่า เพราะว่าขนมปังไผ่เขียวว่าจะมีกลิ่นออกหอมหน่อยก็จะ เน้นพวก ปลาเก็ด พวกปลาตะเพียนปลากระมัง เนี่ยถ้าเราไปตกปลานิลเราก็ ใส่นิดๆถ้าจะใส่ก็ใส่นิดๆพอเพราะว่าถ้าใส่เยอะนะปลาตะเพียนลุมแน่นอน จะกลิ่นออกหอม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับนู่น น้าแมวไปยืนเฝ้าปลาอยู่นั่น <laughs> วันนี้พามาหาอะไรที่มันขาวๆสวยๆงามๆดู
ผ่าหลังต้องมีครับวันนี้
อ่า
ผ่าหลังทอด
โดนแน่วันนี้
กับแล่แล้วก็
<laughs> สับลาบ
สับทำลาบซะเลย
น้ำลายแตกมาดูคันนี้กัน ไม่รู้อยู่เปล่าน่าจะอยู่ ไม่ตึงมือเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ดูดูดูครับนี่ กินทีละสอง โอ้โห อันนี้ก็เหมือนจะกินนะ แต่ก็น่าจะตัวเล็กกันแหละสภาพหมายของเรา ผมกับน้าแมว ล่มคนละล่มลงไปนั่งเฝ้าข้างล่างเลย เพราะว่าข้างบนนี่มันสูงครับกว่าจะเดินลงไปถึงนู่นนะ เดินขึ้นเดินลงเมื่อเช้าเนี่ยเหนื่อยเลย นี่ตรงนี้ล่มคูณครับผม นี่สภาพหมายก็ประมาณนี้ นี่ นี่เลยครับ ล่มทั้งแถบครับนี่ นี่เลยต้นไม้ใหญ่เลย นี่ ข้างบนล่มอยู่นะแต่ว่ามันสูง ก็เลยลงไปข้างล่างกัน ลงไปนั่งตากแดดครับ ทำไมลำบากไม่ใช่นักตกปลานี่
ซ้ายซ้าย ซ้าย
กินแล้วครับกินแล้ว อันซ้าย กด พุ่งปุ๊ดไปเลย นี่อาจจะเป็นไซโลก็ได้ เฮ้ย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 วิ่งสู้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 
อืม
อืม นี่ไง แง่ กำมังของเราครับไซลาบไซลาบวันนี้ ปลาอะไรครับปลาอะไร มังครับผมนี่ มังแต้มครับ ปลากินปลากินครับปลากินปลากินเอ้ย สวบ ปลานิลสิลูก เฮ้ย หมอครับ เฮ้ย มาอีกแต้มแล้วครับ เฮ้ยมาเลยเว้ยวันนี้ มาดูคันนี้เหมือนคันนี้จะกินเมื่อกี้ เพิ่งตีลงไป นั่นไง นั่นไง ตะเพียน วัดจนหัวจะปวดแล้วตอนนี้ นี่เหมือนคันนี้กินครับ เดี๋ยวตีคันนี้กัน เหมือนมันเหมือนมันรอเราอะ ตีลงไปปุ๊บเหมือนมันลอยรอแล้วอะ เฮ้ยหอกลับอีกแล้ว
เอ้ยแล้วก็ได้แต่ปลาแปลกว่ะ
เดี๋ยวหอกลับอีกแล้ว โอ้โหดิ เฮ้ย มาแปลกๆทั้งวันเลยคันที่สองเหมือนมีอาการครับตอดอยู่ ประเด็นคือ น้ำมันไหลแรงครับผมใส่ตะกั่วลูกสามสิบกับยี่สิบกรัมอ่ะถ้ารวมแล้วก็ห้าสิบกรัมอ่ะยังเอาไม่อยู่เลยแล้วก็อีกอย่างมันจะมีเศษพวก รากหญ้าพวกเศษขี้ตะฝุ่นอ่ะลอยมาแล้วมาติดสายเอ็นเราพาสายเอ็นเราลอย โน่นวินน้ำแมวแก้ปัญหาโดยการนูน ตีไปขึ้นฝั่งเลยน้ำแมวอ่ะ
ตกปลาแล้ว หนีหนีผัก
นี่นี่นี่คันนี้เหมือนจะกินแต่ว่าปลา ก็เดาไม่ถูกครับว่าปลาเล็กหรือปลาใหญ่กินเพราะว่า ขี้ตะฝุ่นอ่ะข้างล่างมันเยอะ เดี๋ยวไปเช็คกันดู เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เพียนนะผม นี่ตัวนี้ก็ถือว่าตัวดีอยู่ โหเมื่อกี้เล็กกว่านี้อีกโหไม่ไหว กินทีละสองตัว เฮ้ยนินมาไงครับเนี่ย ของระพีพัฒน์โอ้โห อ่ามาแล้วมาแล้วนินแต้มแรก กินไม่บรรยะบรรยัง อุ้ย หมังใหญ่ โอ้ย โอ้หมังใหญ่ครับผม โอ้โหขาวสวยจ้ะ เม็ดโฟมไปกินอะไรเนี่ย มันปลากินครับครั้งนี้ เช็คดูหน่อย อยู่หรือเปล่า อ้าว เอาเม็ดโฟมไปกินเฉยเลย พอมีกล้องก็เป็นอย่างนี้นะเราอะ หมอตะกลับปะเนี่ย
เออหมอตาลหมอตะกับ
หมอตาลอะ กินแล้วนอนนะ นี่ครับโอ้โหหมอตะกลับกินแล้วนอนนิ่งเลยอะ ไอเราก็นึกว่ามันไหลไหลตามเศษ ไอพวกเศษสวะใต้น้ำครับก็เลยเอาโอกาสว่าจะมาเปลี่ยนเหยื่อนั่นแหละ เอาละครับอีกแต้มครับผม โดนทอดแน่ ร้อนเกินครับวันนี้ มาครึ่งวันพอวันนี้ ก็ มาเช็คหมายให้นานาสายขาวครับว่าตรงคลองระพีพัฒน์เนี่ย เอ่อมันจะมี ปลาอะไรบ้างแต่วันนี้ก็ได้หลายปลานะ หมอตะกับอ่ากำมังตะเพียนได้ปลานิลมาด้วย <laughs> ฟุก ฟุกได้ปลานิลมาตัวหนึ่งก็วันนี้ก็เก็บของเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วกับน้าแมวนี่ครับ พากันเก็บของกลับแล้วจะกลับแล้วไม่ไหวร้อนเกิน
เดี๋ยวส่งงานนะครับ
อ่าเดี๋ยวส่งงานครับผมเดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้น้าแมวเป็นคนถ่ายให้
เดี๋ยวให้ให้นักกอล์ฟเป็นประยก
ร้อนเกินไหมครับ
ร้อนร้อนไม่ไหวแล้ว
วัดจนเหนื่อย
อืม นี่
นี่ครับโอ้โห
เป็นไงเป็นไงนี่
เนี่ยแจ๋วเลยวันนี้ได้ลาบได้ลาบ
ใช่ได้ลาบได้ทอดครับวันนี้
ได้ลาบได้ทอดมีปลานิลหลงมาด้วยตัวหนึ่ง
ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกด
ครับผม
subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาฝากเพื่อนๆต่อไปนะครับผม
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ผมกับน้องก๊อฟก็ขอตัวลา
ลาแล้วครับ ไปเลยครับ
ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
นี่โอปลาเราเนี่ยโอ้โห พอแล้วเราอะ